คลิกแท็บ Insert จากนั้นเลือกวิดีโอ และให้เลือก Video on my พี ซี เลือกไฟล์วิดีโอที่ได้เตรียมไว้ แล้วคลิก Insert ให้ทำการคลิกแถบ Playback และคลิกกำหนดการเริ่มเป็น Automatically คลิกเครื่องหมายถูกหน้า Loop Until Stop จากนั้นคลิกขวาที่วิดีโอ เลือก Send to Back วิดีโอจะถูกย้ายไปอยู่ข้างหลังสุด